วิธีตั้งค่า Facebook ให้คนเห็นสตอรี่ที่เราลงไปมากขึ้น มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า Facebook เข้ามาแล้วมากดขีด3ขีดทางด้านขวาบน ต่อไปกดไปที่ฟันเฟือง การตั้งค่า หน้าการตั้งค่านะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง และมากดเมนูสตอรี่กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดเลือกความเป็นส่วนตัวของสตอรี่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาปรับตรงนี้เป็นสาธารณะ จากนั้นให้กดบันทึก โอเคครับ ถ้าเราปรับตรงนี้เป็นแบบสาธารณะ ทุกคนที่ใช้งาน Facebook นะครับ จะสามารถเข้ามาดูสตอรี่ที่เราลงไปได้ ก็จะเพิ่มโอกาสทำให้คนเห็นสตอรี่ที่เราลงไปมากขึ้นได้นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับ เสร็จแล้วให้มากดตัวเลือกการแชร์ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราปรับอนุญาตให้คนอื่นแชร์สตอรี่ของเราไปที่สตอรี่ของเขา ตรงนี้ก็ปรับอนุญาต ต่อไปนะครับ อนุญาตให้ผู้อื่นแชร์สตอรี่ของเรา ตรงนี้นะครับก็แนะนำให้ปรับเป็นอนุญาต โอเคครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วก็ให้เราออกจากหน้านี้ จากนั้นนะครับให้เราปัดแอป Facebook ออกไป ปัดออกไปแบบนี้ ต่อไปนะครับให้กลับเข้าไปที่ Facebook และลองไปโพสต์สตอรี่ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับกดไปที่สตอรี่ก็การที่เรานะครับอยากจะให้คนอื่นเข้ามาดูสตอรี่มากขึ้น นอกเหนือจากการตั้งค่าแล้วนะครับ เราควรโพสต์สตอรี่ให้มีความน่าสนใจมากกว่าเดิม ซึ่งแนะนำเลยนะครับ การที่เราจะลงสตอรี่นั้น เราควรลงสตอรี่ที่น่าดู ให้คนที่เข้ามาดูสตอรี่นั้นนะครับ ดูสตอรี่ของเราจนจบ และควรให้คนอื่นมี action ต่อสตอรี่ที่เราลงไป ไม่ว่าจะเป็นการกดแสดงความรู้สึก การกดส่งข้อความมายังสตอรี่ การแสดงความคิดเห็น ก็ส่วนนี้นะครับจะช่วยในการเปิดการมองเห็นสตอรี่ที่เราลงไป แก่ผู้ติดตามของเราได้มากขึ้นแต่จากตัวอย่างนะครับผมจะลงเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ก็กดเลือก และกดแชร์ลงสตอรี่ จากนั้นกดแชร์เฉพาะ Facebook โอเคครับ ลงสตอรี่เสร็จแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการตั้งค่าใน Facebook ให้คนเห็นสตอรี่ของเรามากขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ